คือบอก ผู้คุณขาหอยย้อนลงมา
ลูกยัง
ที่นั่งสูงเป็น
มันมาเพิ่งไหม
บ่ถึง เอ้ยคือนั่งที่
อืม
แม่งเลยเนาะได้เปรียบหมู่ครับเนาะ เป็นไหนนี่
โต๊ะก็บ่ถึงอีหลีคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
นั่งข้างข้างล่างค่ะ
แม่นบ่ถึง
ยื้อบ่ถึง
คือบ่ถึงครับพี่น้อง
ท่านยืนเอาเพียงคอ
คิดเบิ่งแต่ยามเพิ่นเฮ็ดแนวกิน เพิ่นก็ใส่เก้าอี้ง้อยนะครับ ตั้งแต่จี้ก็คือได้อุ้มน้อง
อืม
ได้อุ้มน้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องอุ้ม <laughs> น้องเฮงเฮงอุ้มตอนนี้ เอาว่าถึง
เลี้ยงคู่กันมาเลย
ละ อืม หลังคนว่าเห็นสายันก็ต้องเห็นทิดยักษ์อันนี้ก็คือ ลูกชายบุญธรรมครับพี่น้องเป็นลูกชายบุญธรรมเลี้ยงมาตั้งแต่
น้อง
ไม่เพราะมันตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีผมบอกฮะ
นี่เนาะ
ยี่สิบกว่าปีจนเดี๋ยวนี้ก็ได้สามสิบเจ็ดปีแล้วครับ บวชเรียนเขียนอ่านมาเมด เหลือตั้งแต่เอาเมียเป็นตัวเป็นตน อืม แล้วมื้อนี้บ่ไปโรงเรียนบ่คือจังได
มันบ่ไปมัน
บ่ไป
ฝนตกพี่น้องฝนตกเพิ่นก็อาจสิจะ
เพราะว่า ทางเขาโรงเรียนมันต้องขวมคว้างนะ
โอ้ขมคอง
ตกเที่ยหนึ่งตกไม่ขวม ขวมขัว
หนึ่งโมงกว่า <laughs> ครับ
เปียกหมดสุดนักเรียน
ครับเขากะเพิ่นเฮ็ดเองพี่น้องครับอันนี้คืออ้อมหมู อ้อมหมูฝีมือของอยากใช้ส่วนอันนี้กะ
เฮ็ดกับเขาเป็นหมด
หนึ่งปลา พอยันเพิ่นก็บ่ได้ย่องกินดอกเพราะว่าหัวหมอนี่หนึ่งปลาบ่เข้าพุ่นนะ
อืม
อันนี้หนึ่งปลาแต่เมื่อคืนนี่ครับเอามาอุ่นใหม่อีกส่วนนี้จะว่าผักหยังแน่บุ ถึงผักตำนิน
ผสม
ถึงผักอ่า ไอ้บักป้องแป้งบักมุ้ยเหี่ยวหยังแล้วก็ ดอกข่า
อืม
แล้วก็ไผ่ตัวเล่านะครับ อันนี้ก็ สมหยังนี่
ส้มสิ้น
สมซีนอืม
สิ้นส้ม
บอกพ่ออบ่ล่ะบ่ไปโรงเรียน
บอกจ้ะ
บอกอยู่อืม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 
เมียเป็นครูกันเลย
หืม
เมียเป็นเส้นเล่าให้
โอ้ เมียเป็นครูคือกัน
อืม
มืออื่นก็เกือบหยุดต้องอื่น
อืม
แม่นบ่
หยุด
เอออืมอืมอืม สมพอน้องเฮงๆบอกว่า พี่ยักษ์ไม่ไปโรงเรียนเหรอปะนะวันนี้ น้องถาม บางไปส่งเมื่อกี้นี่ ก็เลยว่า ซุงอยากไปสอน เขาเอิ้นซุงบ่ ซุงอยากไปซุงบ่อยากไปแต่ว่าหันบ่ไปแล้วพี่น้องครับฝนตกแห้งดีเพิ่นเลยบ่ไปเดี๋ยวใส่เบิ่งภาพฝนตกครับพี่น้องว่ามันแห้งส่ำใดครับ เนี่ย พี่น้องเบิ่งเลยครับนี่ ฝนตก มือก้อนนี่เพิ่นก็ดำนะครับดำมือเดียวจ้างคนดำนะครับ น้ำเต็มเลย เป็นคู่บ้านนอกก็ลำบากสิล่ะ ยามฝนตกไปยากมายาก นี่แม่นสุดคู่เปียกไปบ่ได้บุ
นั่นแล้ว เหี่ยวจะบ่อน เหี่ยวสุดๆเจ้าของบ่แก้นะสุดคู่
โอ้โห เวียนบ่
แก่เยอะ
เออโอ้ยานอยู่เด้อที่นี่
เหยียบแต่ผ้าห่มนะ
อืมย่านอยู่
เขาห้องก็บ่เกี่ยว
อืม สรุปแล้ว สุดคู่มือคืนนี่บ่ถอด
อืม
บ่ถอดอะไรเหนียวใส่บัดที่นี่ เหนียวใส่เป็นว่าเว้าความจริงก่อนเนาะไอ้
บ่ได้เหนียว
ผู้ยัก เจ้าเว้าความจริงก่อน บ่ต้องจะอายผู้สาวดอก
บ่ได้เหนียวนะวะ
ไม่ได้เหี่ยว
บ่ได้เหนียวเนี่ย แสดงว่าพยันใส่ลายตัวนี้เห็นบ่
น้อง น้องเหี่ยวใจเพิ่นว่า แต่ว่านอนคนละห้องแจ็คน้องไปเหี่ยวใจตอนไหน
น้องเหี่ยวใส่ มีคนถามมาว่าทิดยักษ์ เป็นครูอีหลีบ่อาจารย์พะนะ
อืม
ก็เลยอยากสิบอกพี่น้องนะครับ ว่าทิดยักษ์
คุยหลีนี่แหละที
เป็นครูอีหลีนี่ล่ะครับ แล้วบัดนี้เดี๋ยวมาฟังจากปากเพิ่น มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นสงสัยว่า คุณทศเทพเอียรอดเนี่ยเป็นครูจริงหรือเปล่า หรือว่าแค่คอนเทนต์ในการถ่ายทำบอกเพิ่นเป็นครูแท้หรือครูปลอมละบอก
พูดนี่ละ
อืม
เออเข้าใจนะพี่น้องเนาะเป็น
คุยหลี
เป็นครูอีหลีครับ
มาเบิ่งทางหลังก็ได้
เออ
คู่ลาดฟาดอยู่
<laughs>
เสีย
อันนี้เพราะเป็นเปิ้นนั่งกินสูงกว่าพอ เด้อพี่น้องเด้อ อ่าเบิ่นว่าเห็น ไอ้ไอ้คลิปนี้เราสิพานดราม่านะ
บอกเพิ่นนี่ล่ะขึ้นมานั่ง
เออบอกเพิ่นขึ้นมานั่งบ่ถึง
แล้วตัวมันยื้อใส่
มันยื้อครับมันยื้อเฮ็ดนี่แหละเฮ็ดจังไดครับคนผู้น้อย
ยื้อมาหาพ่อหาแม่ติดโต๊ะสูงกว่านี้ว่าซั่น
แต่ว่าคนผู้น้อยแต่ว่า สติสตังครบทุกอย่างครับพี่น้องครับความรู้หลายสำหรับครูยักษ์นะครับ
จิตใจก็ประเสริฐ
จิตใจก็ประเสริฐ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
บ่มีทางที่หักหลัง
บ่มีหักหลัง
บักนี่
บักนี่
มีแต่หักคอ
<laughs> บ่มีหักหลัง สังเกตว่าวางเงินไว้เทียละแสนสองแสนก็บ่หยิบ
บ่หยิบจักบาท
บ่หยิบจักบาทโอ้ยบ่ปานสุมีเงินปานนั้นเนาะสิว่าติเนาะครับพี่น้องหยอกกันเล่นซื่อๆดอกพ่อกันชิมนากันแล้วกันอยู่ดีมีแรงสุขคนครับมากินข้าวงานกันนะพี่น้องเด้อความเจ็บจะแสดงความไข้อย่าเสมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเอา สงสัยเมียคนล่าให้ละไปแล้วละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เรามืออื่นไปเด้อโรงเรียนน่ะ มือนี้เขามาสักซะที่เหี่ยวใส่สุดครูน่ะ <laughs>
เขาไล่ออกเนี่ย
เขาไล่ออกเลย ครูอัตราจ้างน่ะ